ท่านผู้ชมครับนี่คือทีมข่าวรายการนุชฟลายวันนี้ลงพื้นที่อยู่บนดอยเลยครับวันนี้บนดอยภูพ่อบทของตำบลทุ่งสมออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์สุรเชษฐ์มากรไม่ได้มาคนเดียวครับเรามาพร้อมกับ
คุณชัยสวัสดีครับมาเจออีกแล้ววันนี้บนภูเขา
โอ้ บนดอยบนเขาก็ไม่เว้นนะโอ้มากันทั่วไปหมดเลยมาพร้อมกับเกษตรกรที่ปลูกข้าวไร่แล้วก็เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวเหมือนนาขั้นบันไดยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวเจ้าของนาข้าวอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
โอ้โห มา สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำชื่อนามสกุล
ก็ผมชื่อตุ๋ยครับตุ๋ยภูพบทครับ
ตุ๋ยพงษ์บทนะตรงนี้คือตำบล
ครับผม ตำบลทุ่งสมออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
ไหนก็เป็นเจ้าของนาแปลงนี้นะ
ครับผม
คนที่แนะนำให้รู้จักนุชฟอร์ไลฟ์ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ
คนเดิม
คนคุ้นเคย
คนเดิม
คนเดิมคนดีของท่านสวัสดี
ครับสวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
ับ
ครับสวัสดีครับผมลุงอนันต์ช่างเพลงครับผม
แนะนำตัวฮะ แน่
ครับผม
ลุงอนันต์ช่างเพลงเป็นคนแนะนำนุชฟอร์ไลฟ์ให้กับพี่ตุ๋ยได้ใช้กับข้าว
ครับ
พี่ตุ๋ยครับข้าวที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี้เป็นข้าวเหนียวเหรอ
เป็นข้าวเหนียวครับ
เป็นข้าวเหนียวพันธุ์อะไร
พันหางปลาไหล
โอ
หางปลาไหลเหมือนหางปลาไหลไหม
้
ครับผม
มันหางปลาไหล
เป็นหางปลาไหลนะครับเป็นข้าวพันธุ์ข้าวเหนียวทั่วๆไปเนี่ยเหรอ
ครับ เป็นข้าวเหนียว ที่เขาใช้ปลูกบนดอย
ข้าวไร่เขาเรียก
ต้องเรียก
ข้าวไร่
ข้าวไร่
ข้าวไร่เป็น
ข้าวไร่
เป็น
ข้าวไร่
ข้าวเหนียวไร่
ข้าวไร่
ต้องบอกนิดนึงว่าพันธุ์ข้าวไร่เนี่ยจะเป็นข้าวที่ใช้น้ำน้อย
ครับแต่เป็นนาที่อยู่บนดอย
นาอยู่บนดอย
ครับ
น้ำค่อนข้างน้อยเหมือนกันเนาะ
ใช่อาศัยน้ำฝน
ครับ
อาศัยน้ำฝนอย่างเดียว
ตามฤดูกาล
เติมฤดูกาลอย่างเดียวเท่านั้นเองนะ
เท่านั้นเองครับผม
ก็ปลูกบนพื้นที่ลาดเอียงได้ไม่ต้องมีน้ำขัง
ครับผม
โอ
ครับ
้
นะนี่คือผลผลิตของนุชฟอร์ไลฟ์พี่ตุ๋ยครับพี่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์กับข้าวพันธุ์หางปลาไหลยังไง เล่าให้ฟังหน่อย
คือผมใช้นุชฟอร์ไลท์สูตรหนึ่งผสมในเมล็ดปุ๋ยที่จะไปหว่าน
อ๋อ
เขาให้ฉีดแกไม่ฉีด
ในข้าว
ขาวใช่ไหมครับ
เหรอ
ครับเอาเขา
ขาวกับปุ๋ย
กับเม็ดปุ๋ย
ทำไมไม่ฉีดเหมือนปกติคนทั่วไปเขาล่ะ
พอดีมันไม่มีเครื่องฉีก
ไม่มีเวลาด้วยแล้วก็ไม่มีเครื่องฉีดด้วย
แล้วก็มีเวลาด้วยครับแล้วงานก็เยอะด้วย
ไม่มีเวลาไม่มีเครื่องฉีดด้วย
ครับ
โอ้โห
ก็เลยมาประยุกต์วิธีการใช้ใหม่ทำยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่
ใช้นุชสูตรหนึ่งประมาณสัก10 ซีซี
10 ซีซี
อืม
ผสมน้ำไปประมาณสัก ครึ่งลิตรอ่ะ
อืมอืม
ครึ่งลิตร
ผสมคนให้มัน
อืมอืม
เข้าให้มันเข้ากันดีแล้วก็เอาไปสเปรย์ในเม็ดปุ๋ย
โอ้
อ๋อ
เอาปุ๋ยเทลงกับพื้นแล้วก็เอาที่สเปรย์ที่ผสมนูตฟอร์ไลท์ฉีดฉีดฉีด
อ่า ฟักกี้
ครับ
ฉีดแล้วก็ขาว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 
ครับ
อ๋อ
ให้เม็ดปุ๋ยมันได้สัมผัสนุชฟอร์ไลท์
โอ
แล้วอัตราส่วนที่ใช้ย้ำอีกทีหนึ่งสิ
้
คือใช้10 ซีซีต่อปุ๋ย1ลูกหรือว่า50 กิโล
โอ
โอ้โหนิดเดียวเองอะนิดเดียว้เองอะ
นิดเดียว
ครับ
นิดเดียวเองนะพอใช้เสร็จสับแล้วคลุกเคล้าเรียบร้อยทำไงต่อ
ก็ เอาไปหว่านในแปลงข้าว
เอามาหว่าน
หว่านครับเวลาใส่ปุ๋ยข้าวก็เอา
อย่างนี้เลย เหรอพอข้าวเริ่มตั้งท้องนะได้มีการปรับปรุงมีการดูแลยังไงเพิ่มเติมอีกไหม
ก็ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวแล้วก็เห็นความแตกต่างชัดเจนก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพิ่ม
โอ้โหแกแบบอยู่ตามยถากรรมเลยเนาะ
แค่นั้นเอง โอ้โห
ผลที่คุณพี่บอกเห็นแล้วมันแตกต่างแล้วก็ไม่มาดูมันอีกเลยเนี่ยมันเป็นผลมันเป็นไง
ก็รู้สึกว่าเม็ดข้าวเนี่ย
อืม
รวงจะใหญ่
อืม
แล้วก็เม็ดมีน้ำหนัก
เหรอ
คนเกี่ยว
ไม่ใช่ว่าผมพูดคนเดียวนะคนเกี่ยวมาเป็น
เขารับจ้างเกี่ยวใช่ไหม
พยานให้ เขารับจ้างเกี่ยว
เขารับจ้างเกี่ยวก็พูดว่าไงมั่งพี่ตุ๋ย
เขาบอกว่าเม็ดข้าวพี่ทำไมหนักจัง
คนชาวเขาใช่ไหม
ครับผม
ทำไมไม่ข้าวถือหนาจาง
ถึงหนักจัง
แล้วตอบว่าไงอ่ะ
ผมบอกว่าเพราะผมใช้นุชฟอร์ไลฟ์
แน่
นี
นะ
่
ชาวเขานี่เขาจะเกี่ยวข้าว
รับจ้างเกี่ยวไปทั่ว
รับจ้างเกี่ยวไปทั่วแล้วครับแล้วก็เคยเกี่ยวมาหลายที่หลายแปลงแล้ว
โอ้ เหรอ
เขาจะไม่เขาบอกแปลงเนี่ยแปลงพี่ตุ๋ยเนี่ยทำไม
โอ้
รวงข้าวมันหนักเหลือเกิน
คุณชัยลองแกะดูนะ เนี่ยคุณชัยลองแกะดู นี่เห็นไหม เราพิสูจน์กันเม็ดต่อเม็ดเลยลุงนานเห็นไหม
ครับผม
นุชฟอร์ไลฟ์นี่ละเอียดจริงๆเลยเนี่ยนับเม็ดกันนับมาแล้วนะคราวนี้แกะเม็ดดูเลยฮะ นี่ดูจมูกข้าวยังครบ
ครับ
นะ
อยู่นะฮะความสมบูรณ์ของข้าวเป็นไงพี่
นี่โอ้โ
เม็ด
เม็ด
ครับใหญ่
ใสไหม
หเม็ดใสเม็ดเต็ม
นี่
นี่เต็มไหม
อ้วน
โอ้โห
โอ
อ้วนด้วย
้
<laughs> ก็
นะ
ป๊าดโอ้โห
โอ้โห
แล้วพี่ตุ๋ยนับเม็ดมั้งไหมเนี่ยว่ารวงนึงมีกี่เม็ดน่ะ
ก็ตั้งใจจะนับอยู่แต่มันนับไม่
ไม่ถ้วน <laughs> อยากจะนับแต่นับไม่
ไหว
โอ
ถ้วน โอ้้นี่แปลงนี้ยังไม่ได้เกี่ยวหรือไงพี่
ยังไม่ได้เกี่ยวครับ
เพราะอะไรอ่ะ
ข้าวยังไม่ถึงอายุเกี่ยว
ยังไม่ถึงอายุเกี่ยวมันหนักขนาดนี้ยังไม่ถึงอายุเกี่ยวอีกเหรอ
ครับ ต้องคอยอีก3 วัน
อีก3 วัน
ครับผม
ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมในบนเขาเนี่ยนะโอ้นี่
โอ้โห
เดี๋ยวเราไปดูรวงข้าวที่เกี่ยวตรงนั้นดีไหม
นะ เดี๋ยวเราไปดูรวงข้าวที่เกี่ยวกัน
อ๋อมันมีรวงข้าวแล้วก็ตากไว้ใช่ไหม
ครับครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปดู
เอาไปดูรวงข้าวที่
หนักไหม
หนักครับ
โอ้โห นี่โอ้หนักจริงๆอะ
ครับผม
หนักไหมหนักไหมพี่ตุ๋ย
หนักครับ
หนักนะ นี่อันนี้คือรวงข้าวนะรวงข้าวที่ใช้นุชฟอร์ไลท์นะครับคนที่เกี่ยวข้าวเนี่ย
ครับผม เนี่ยเขาบอกว่าหนักข้อมือ
ถึงขนาดบ่นเลยอะ
เขาจะเอากำใหญ่กว่านี้ไม่ได้ละบอกมันหนักมาก
เหรอ เหรอฮะ
ครับผม
มันหนักมากจริงๆ
ครับผม
ท่านผู้ชมฮะนี่คือรวงข้าวนะที่เกิดขึ้นจากนุชฟอร์ไลฟ์เป็นพันธุ์ข้าวเหนียว
ครับผม
ตุ๋ยฮะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในการใช้นุชฟอร์ไลฟ์กับข้าวไร่บนภูเขาอย่างนี้เชิญ
ก็ฝากไปถึงเกษตรกรทุกท่านที่ปลูกข้าวไร่ถ้าหากว่าอยากให้ผลผลิตดีก็ลองใช้นุชฟอร์ไลฟ์ไปเสริมประสิทธิภาพดู ก็
ต้นทุนเป็นไง
ต้นทุนก็จะได้ลดลงและผลผลิตก็จะได้เพิ่มขึ้น อยากได้รวงข้าวหนักๆแบบผมก็ ใช้นุชฟอร์ไลฟ์ไปผสม
ก็ขอฝากถึงเกษตรกรนะครับที่ต้องการผลผลิตเพิ่มนะครับไม่ว่าพืชผักทุกชนิดนะครับนะฮะได้หมดนะนุชฟอร์ไลท์สูตร1สูตร2ครับ
ครับ รายงานตรงจากนะฮะข้าวไร่ข้าวนาขั้นบันไดบนยอดดอยภูพระบททุ่งสมอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ